สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกมซ่อนแอบตามสี ซึ่งตอนนี้เราเล่นกันอยู่ เราจะเล่นกันสองรอบวันนี้ คุณมิว คุณมิว
สวัสดีครับ
เราเล่นกันสองรอบนะวันนี้
ตรงนี้ได้ไหม
ไม่งั้นฉันลงไม่ได้
โอเคฮะ
ครับพี่มิวครับ
ว่าไงครับ
อยากเป็นคนหาหรือซ่อนครับ
ผมเล่นได้ทั้งสองอันครับ
คุณมิวรู้ไหมว่าฉัน ฉันเคยเล่นแบบนี้แล้วได้เป็นคู่กับจีน่า
โอ้โห
ฮับฟู
แต่หาไม่ได้เลย
อ่า
ขึ้นมาอยู่บนจุดสูงสุด
ฮับฟูผมก็ขึ้นมาฮับ
เอ่มเอาเป็นโหมดลูกอม
หมด
ลูกอม
น่ากินอร่อย งับงับ
เล่นยังไงอะ
นั่นสิ ไม่ ไม่ได้เล่นมาสักพักแล้วเดือนหนึ่งละ
นั่นน่ะสิครับ
เหมือนลูกอมได้
สองผู้ค้นหา
สองคนคร
อ๋อสองคั
บ
น
โห ชนะแบบขาดลอย
ขาดลอยอะ
ฟึบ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 
อุ๊ย
อีกคนหนึ่ง โห ไม่โดนฉันเลย
ไม่โดนเลย
ครับ
ตายแล้ว
เอาเป็น
โรงเรียนอยู่
บันเอาบันบันดีกว่าแบนแบน
บันบันบันแบน
บันบาน
โอ้โหคนโหวตก็เยอะเหมือนกันนะ แบนแบน
ทำไมอันนี้มันเขียนบันแบน มัน
ซ่อนใกล้สีเขียว
สีลุง สีลุงคืออะไรอ่ะอ๋อ
คุณมิวได้สีอะไร ฉันได้สีเขียว
สีลุง
ฉันได้สีเขียว
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวกินตรงนี้ก่อน
ยากจังครับ
โอ้โหมันเป็นแบบนี้ลูกอมอ่ะ
ผมหาลูกอมที่เหมือนตัวผมไม่ได้เลย
สีอะไรอ่ะ
สีเขียวแบบเข้มๆอะครับ
เฮ้ยเฮ้ยสีเดิมสีตรง สีเขียวเข้มๆผมก็ซ่อนอยู่เหมือนกันครับ
ผมไม่เห็นนะครับ
กินอมยิ้มสี
ผมมาอยู่ที่จุดสูงสุดครับ
จุด
เอิมกินต้องกินอมยิ้มด้วยเหรอครับ
สูงสุด ว้าย สีเขียว
ผมขึ้นไม่ได้ครับ
เอ่ออมยิ้มมันจะทำให้เราเปลี่ยนสี
สวัสดีครับ คุณมิวผมมาอยู่ด้วย
กินอมยิ้มสีลุงดีกว่า
สวัสดีครับ
ผมกินอมอมยิ้มสีลุง
ผมต้องอยู่สีนี้อะ แล้วอมยิ้มมันอยู่ตรงนั้น
ผมเผลอกินอมยิ้มสีลุง
อุ้ย ตัวคุณก็จะเป็นสีรุ้งนะคะ
แบบนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ
ผม อมยิ้มสีน้ำเงินคือมันหายากเหลือเกิน
อมยิ้มสีน้ำเงินตรงปกเลยครับ อุ้ย
คนหาอยู่ใกล้ฉันมาก ตายเลย
อ้าว
เรารอแล้วกัน
ตอนนี้ผมกำลังซ่อนอยู่ที่ โรงเลโก้นะ
ผม ผมต้องมากินอมยิ้มสีนี้ โอเค
โหเราแกล้งเพื่อนได้ด้วยทุกคน เราจะดูคุณมิวกี้พายนะ
ว่าสีเหลืองนี่ไงอมยิ้ม อ่ะ
คุณมิวกี้พายไปไหน
คนหาคนหาใกล้
ผมทำไม่ได้จริงๆอะค่ะที่จะไปที่อื่น
คุณมิวกี้พายค้าง
คุณมาดูผมก่อนสิคุณ
งั้นดูคุณจีน่า
อ่ะ เฮ้ยเพื่อนอีกที
ตอนนี้ยังไม่มีใครหาผมได้
อ๋อ เราจะเป่านกหวีดอืม เราจะเล่นออบบี้รอเพื่อนนะทุกคน
ผมต้องหาลูกอมยิ้มสีเขียวแต่หาไม่เจอ
วายผมหาอมยิ้มสีแดงก่อน มาอร่อย
คุณพวกคุณรู้ไหมว่า ถ้าสมมติมันบอกให้กินอมยิ้มสีน้ำเงิน แล้วพวกคุณกินอมยิ้มสีแดงแล้วไปซ่อนที่สีแดง คนหาแตะพวกคุณได้นะ
ใช่ครับเราต้องกินให้ถูก
ผมผมไม่รู้ว่าจะไปกินที่ไหนเพราะมันไม่มีสีของผมเลยอะ
ผมมีเงินสิบสามบาท
ไม่มีตรงไหนสักแห่ง
สัตว์เลี้ยง
เหมือนมันแบบ
ถ้าเกิด
สลัมมันโด
พยายามจะแก้
ถ้าเกิดเรากินอมยิ้มเฉยๆคนหาจะเจอเราเหรอคะ
แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง
น้ำเงินของโป
เย
โอ้โห ชั้นแดงอยู่คน
้
ชั้นแดงกับ My Lady สองคน
ทีนี้ก็ไปเล่นออปปี้ปีนป่ายกันนะคะทุกคนไม่เอาอมยิ้มและ
เล่นอีกสักรอบแล้วกัน อีกสักรอบสองรอบแล้วกัน มันมันสั้น เอาเป็นว่าเราจะเล่นกันอีกสองรอบ
ว้าวเดี๋ยวผม
เอาโหมดติดเชื้อบ้างดีกว่า
เป็นยังไงอ่ะไม่รู้อะไรเลย
เฮ้ยโหมดติดเชื้อเป็นแบบชนใครแล้วแบบ อันนั้นหรือเปล่า
คนนั้นก็จะกลายเป็นคนหายตัวหรือเปล่า
น่าสิ
หนึ่งพอแหละเนาะ นี่หนึ่งพอไม่งั้นเราติดเชื้อมันก็จะเยอะเกินนะ
โอเคหนึ่งคนหา
โอเคโอเคหายก่อน
ฉันอยากเป็น
โอ้ย โอกาสสี่เปอร์เซ็นต์จะได้เป็นไหมเนี่ย
อย่าเลย เอาเป็นแมป โรงเรียนละกัน
โรงเรียนค่ะ
เนี่ย
อ้าวครัวดันเยอะ
งั้นเปลี่ยนเป็นครัว อ้าว เปลี่ยนไม่ทันอีก โอ้ my gosh
เตะไม่ครัว
ตรงนี้
ฉันเจอแล้ว ฉันเจอแล้ว คือเราวิ่งไม่ได้เลยเหรอ สิบเอ็ดวิ เราน่าจะขึ้นไปทัน ใกล้แล้ว
ไม่นะ
โอเคนะคะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด
วาย
เราจะดูสัตว์เลี้ยงกันไม่มีเลย
อ้าวผมได้เป็นคนหาแล้ว
ติดเชื้อเหรอคุณมิว
ได้ผมตุยแต่แรกเลย